ก็ได้เห็นภาพนะคะของบันไดนาคที่พระธาตุดอยสุเทพนะคะ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Minecraft PE นะครับ ไม่ได้มาเล่นเกมอะไรนะครับ มารีวิวแมพโลกเท้าที่ผมสร้างเองนะครับ
หลังจากนักท่องเที่ยว
นี่นะครับ อันนี้เป็นแท่นทหารของลูฟี่นะครับ ที่ตอนนั้นจะโดนมาร์กี้ผ่าน
ที่ว่าจะมาข่าวไทยนะครับก็สามารถติดตามพร้อมกันได้ทั่วโลกครับแต่มาดูความคืบหน้านะครับของสถานการณ์ที่พระธาตุดอยสุเทพนะครับอย่างที่ได้เตือนเอาไว้มาดูอีกข่าวหนึ่งที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียนะครับเป็นการแชร์ภาพนะครับของเด็กผู้หญิงรายหนึ่งที่มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็หายใจไม่ออกนะครับรวมไปถึงว่าป่วยมากแล้วก็จากโรคน้ำสไลม์หรือว่าน้ำลายเอเลี่ยนซึ่งก็มีเด็กเล่นกันเยอะเหมือนกันนะกรณีนี้เล่นมาเป็นเวลานาน
นี่ไง
กังวลในมุมของผู้ปกครองว่าของเล่นชนิดนี้เนี่ยเป็นอันตรายหรือไม่นะครับ
เอาเฮ้ย
วันนี้ครับนาย
มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะคะ
ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยและป้องกันการบาดเจ็บในเด็กกระทรวงวิทยาศาสตร์
นี่นะครับ
ออกมากล่าวเตือนนะครับว่าสไลม์หรือว่าน้ำลายเอเลี่ยนเนี่ยไม่เหมาะที่จะเป็นของเล่น
นี่นะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่ทราบส่วนผสมที่ชัดเจนไม่มีมาตรฐาน
หากไม่สวยขออภัยด้วยนะครับ วันนี้จะมาจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ จะทิ้งลิงก์โหลดมาให้ใต้คลิปนะครับก่อนครับ จะไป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 
ทั้งแบบธรรมดาและก็แบบรวม
นักคริส
ใจมานะครับในการเกิดแบบนี้เนี่ยอาจจะมีสารตกหล่นด้วยที่ทำให้เด็กเนี่ยได้รับ